ไปดูวาฬก่อนค่ะ เป็นวาฬบรูด้าค่ะ สี่ถึงห้า ตัวนะคะคุณผู้ชม เป็นความน่ารักที่เขาว่ายโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชื่นชม ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ดูวาฬไปก่อน
อ่าคาปิบาร่าไม่มาบรูด้าก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร ค่ะ วาฬบรูด้าจำนวนหนึ่งนะคะ เข้าไปหากินบริเวณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี บริเวณเกาะนายพุทธสองตัว แล้วก็ได้รับรายงานว่าพบอีก สี่ ตัวที่กำลังหากินบริเวณกลุ่มเกาะว่าวซึ่งเป็นพื้นที่เตรียมการผนวกเป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง จึงได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการนำเที่ยวโดยรอบพื้นที่ ระมัดระวังการเดินเรือแล้วก็ปฏิบัติตามข้อแนะนำในการชม ไม่ควรเข้าระยะใกล้จนเกินไป เพื่อไม่ให้เกิดการรบกวนวิถีชีวิต และพฤติกรรมการหากินของวาฬบรูด้าแล้วก็สัตว์ทะเลหายากอื่นๆนะคะขณะที่เพจอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพระบำใต้น้ำวาฬบรูด้าทะเลอ่าวไทยแอดอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ของวาฬบรูด้าสี่ตัวที่เข้าไปหากิน บริเวณรอยต่อระหว่างเกาะท้ายเพลาแล้วก็เกาะว่าวซึ่งเป็นพื้นที่เตรียมการผนวกเป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง โดยคุณเล็กค่ะไกด์เรือซัพพลายเขาถ่ายไว้เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็คาดว่าเป็นวาฬบรูด้าฝูงเดียวกัน ห้า ตัวกำลังช่วยกันต้อนฝูงปลากระตัก เหมือนเป็นการเต้นระบำใต้น้ำก็ล้อมกันเป็นวงกลมอะค่ะคุณผู้ชม วาฬบรูด้าจะกินปลาที่รวมกันเป็นฝูงนะคะ แต่ว่าว่ายน้ำไม่เร็วนัก อย่างเช่นปลากระตัก ปลาอีโกย ปลาทูขนาดเล็กที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ หลายคนบอกว่าโอ้โหสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้พบเห็นเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ครับ